ผมก็จะถามท่านประธานถามท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ก็คือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่เขาเรียกกันว่าอภิสิทธิ์ทถะ คือตรัสรู้รู้ไปทุกเรื่อง นะฮะ ท่านจะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ ท่านจะเลือกความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศในที่นี้หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศซาอุดิอาระเบียรวมไปถึงปัญหาอื่นๆ กับจะเลือกอุ้มพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ถูกฟ้องคดีอาญา ร่วมกันฆ่าผู้อื่น ก็คือฆ่านักธุรกิจ โมฮัมเหม็ดอาลูไวลี่ นะครับท่านเลือกที่จะอุ้มหรือเลือกที่จะคำนึงถึงผลประโยชน์และประโยชน์ความผาสุกของคนในชาติและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับท่านฟังคำถามให้ชัดนะครับรวมถึงพี่น้องชาวไทยมุสลิม ในประเทศไทยกว่า10 ล้านคน และพี่น้องคนไทยที่เขามีความรู้สึก นะฮะที่เขามีความรู้สึกหรือท่านจะเลือก อุ้มพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมก็ขอให้ท่านได้ตอบคำถามแรกก่อนนะครับ
เชิญท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานที่เคารพกระผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ก่อนอื่นขอ ซักซ้อมเพื่อให้เกิดข้อเท็จจริงที่ตรงกันก่อนนะครับในหลายๆเรื่อง ที่มาของคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ พลตำรวจโทสมคิดที่ท่านสมาชิกได้สอบถามโดยเฉพาะลำดับเหตุการณ์ในเรื่องของ คดีอาญานั้นถูกต้องนะครับ ผมอยากจะเรียนเบื้องต้นก่อนว่าที่จริงแล้วหน้าที่ของรัฐบาล และก็ควรจะเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนเนี่ย ก็คือ จะต้องดูแลผลประโยชน์ของชาติ ซึ่งในการทำงานหลายเรื่องก็ต้องยอมรับครับว่าการรักษาผลประโยชน์สูงสุดของชาตินั้น ก็จะมีหลายมิติหลายปัจจัยหลายประเด็นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าท่านถามว่าการดำเนินงานของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเลือกระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือตัวบุคคล ผมตอบได้เลยครับว่า ต้องเลือกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ปัญหาขณะนี้ที่ท่านลำดับมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับตัวบุคคล มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับหลักกฎหมายและความเป็นธรรมที่พึงจะให้กับบุคคลด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่รัฐบาลยืนยันว่าการตัดสินใจใดๆก็ตามเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยควบคู่ไปกับการรักษาระบบความถูกต้องทางกฎหมายและการอำนวยความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่าย ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าที่จริงถ้าท่านอ่านแถลงการของท่านพระทูตซาอุดิอาระเบียเนี่ย จะมีการพูดชัดเจนครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนับตั้งแต่ที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาทำงานเนี่ย ดีขึ้นมาโดยลำดับ ที่กล่าวเช่นนั้นก็เพราะว่ากรณีคดีอาญาที่ท่านพูดเนี่ยครับ มีแนวโน้มก่อนหน้านี้ก็คือทางฝ่ายซาอุดิอาระเบียมีความเป็นห่วงมากว่าจะหมดอายุความแล้วก็ไม่มีความก้าวหน้า ผมยืนยันได้เลยว่าเราตระหนักถึงความสัมพันธ์ตรงนี้ ในช่วงที่ผมเข้ามารับหน้าที่เนี่ยจึงได้มีการประสานงานกับทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษ ว่าจะต้องดูแลว่า อย่าเกิดปัญหาว่าในที่สุดทำงานแล้วไม่ทันจนกระทั่งคดีหมดอายุความ นั่นคือที่มาว่าในที่สุดแล้วการฟ้อง หรือการที่ส่งฟ้องนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยจึงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2552 ก็คือช่วงที่ผมมาทำหน้าที่เป็นรัฐบาล ผมว่าตรงนี้น่าจะยืนยันได้ในเบื้องต้นนะครับว่า เราให้ความสำคัญกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย และก็การอำนวยให้ความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้น แต่ว่าขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งครับ สิ่งที่ท่านกำลังพูดถึงการโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องทางวินัยไม่ใช่ทางอาญา นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนของตำรวจ ซึ่งกราบเรียนว่า ถ้าหากว่า ท่านกล่าวหาว่ารัฐบาลเนี่ยมีแนวความคิดที่จะไปช่วยตัวบุคคลเนี่ย ผมก็ต้องกราบเรียนว่าทำไมเราจึงไปเร่งรัดให้คดีอาญาเนี่ยมันเดินหน้าได้จนกระทั่งมีการส่งฟ้อง แต่ในเรื่องของการแต่งตั้งเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ เรื่องของการแต่งตั้ง ในส่วนของมติของกตร.ซึ่งผมต้องกราบเรียนก่อนว่าขณะนี้เนี่ยมติกตร.เนี่ย ที่จะต้องเสนอมาที่ผมเนี่ย นะครับขณะนี้ยังอยู่ที่ทางกตร.เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่มีการประชุม แล้วมีมติกตร.เนี่ย มีผู้ทำหนังสือร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ บุคคลที่ได้รับแต่งตั้งแต่ในตำแหน่งอื่นขึ้นมา ผมจึงได้ส่งคำร้องเรียนนั้นกลับไปเพื่อให้กตร.เนี่ยไปพิจารณาตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะนำเสนอมติขึ้นมาที่ผมนะครับซึ่งขณะนี้ผมยังไม่ได้รับตัวมติกตร.อันนี้ท่านจะได้ทราบว่าขั้นตอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเมื่อผมทราบว่าจะมีการถามกระทู้ในเรื่องนี้นะครับคำชี้แจงของกตร.ก็คือว่าการดำเนินการทางวินัยนั้นเนี่ยครับ ปกติแล้วเนี่ยจะมีการดำเนินการทางวินัยโดยเฉพาะถ้าสืบเนื่องมาจากการมีคดีอาญาเนี่ย ก็จะมีการพักราชการ นะครับหรือมีการดำเนินการทางวินัยเนี่ยแล้วก็พักราชการเพื่อรอผลสอบสวนทางวินัย บังเอิญอย่างที่ท่านได้กล่าวเองครับว่าเรื่องนี้เคยมีการสอบวินัย แล้วไปยุติเรื่องไว้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว และเมื่อกฎหมายล้างมลทินออกมาเมื่อปี 2550 เนี่ย กฎหมายฉบับนั้นเขียนชัดว่าบุคคลซึ่งเคยถูกดำเนินการทางวินัยและยุติแล้วเนี่ยเรื่องยุติแล้วเนี่ยครับ ทางราชการเนี่ยไม่สามารถที่จะหยิบยกขึ้นมาเพื่อดำเนินการทางวินัยได้อีก กตร.ก็จึงตีความว่าเมื่อดำเนินการทางวินัยไม่ได้อีกเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเมื่อไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยจึงไม่เข้าข่ายในการที่จะถูกพักราชการเพื่อรอผลของการสอบสวนทางวินัย อันนี้คือประเด็นที่เป็นการวินิจฉัยของกตร.ที่ชี้แจงผมมาขณะนี้ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องไปดูต่อว่ากรณีของท่าน พลตำรวจโทสมคิดนั้นเนี่ย ซึ่งอยู่ในข่ายในการเรียงลำดับอาวุโสในการที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนะครับแห่งชาตินะครับ ก็ไปเข้าข่ายในเรื่องของกฎของกตร.ครับ ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งและโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรถึงจเรตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2549 ซึ่งก็จะต้องมีการพิจารณา ตำแหน่งบุคคลที่อยู่ในข่ายที่จะเข้าสู่ตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยเรียงตามลำดับอาวุโส นะครับซึ่งพลตำรวจโทสมคิดนั้น เรียงตามลำดับอาวุโสแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวเพราะฉะนั้นการดำเนินการตามมติกตร.ในครั้งนี้ครับ ทุกตำแหน่งที่มีการดำเนินการในส่วนของผู้ช่วยผบตร.เนี่ยครับเป็นไปตามการเรียงลำดับอาวุโสตามกฎกตร.นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยู่ในระหว่างการทำความเข้าใจ กับทางซาอุดิอาระเบียให้เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการดำเนินการตามกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็เกิดกรณีที่ศาลปกครองมีคำวินิจฉัยด้วย ว่าถ้าไม่มีการแต่งตั้งเรียงตามลำดับอาวุโสตามที่มีการตีความกฎกตร.เนี่ยศาลปกครองก็บอกว่าการดำเนินการแต่งตั้งเนี่ยก็จะไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นผมกราบเรียนว่าเรื่องนี้ไม่มีประเด็นที่จะเลือกระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับตัวบุคคลครับ แต่เป็นการ ที่เราจะต้องบริหารจัดการให้รักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและดำเนินการโดยเคารพกฎหมายภายในของเรา รวมทั้งอำนวยความยุติธรรมให้กับทุกฝ่าย ผมก็จึงเรียนว่าไม่มีประเด็นที่ต้องเลือกและเรื่องนี้ไม่มีประเด็นที่ไปเกี่ยวข้องกับอีกหลายต่อหลายเรื่องผมยกตัวอย่างนะครับว่าเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าท่านจุฬาราชมนตรี ไม่ได้เดินทางไปเนี่ยไม่ได้รับวีซ่า จริงครับ ปรากฏว่าท่านพบกับผมเมื่อวานนี้เองนะครับท่านก็บอกว่าท่านตัดสินใจที่จะยกเลิกการเดินทางไปแล้วก็ถอนเรื่องออกมาเนี่ยก่อนกตร.จะมีมติครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับอันนี้ท่านจุฬาราชมนตรียืนยันกับผมด้วยตัวท่านเองนะครับขณะเดียวกันเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าในเรื่องของการดูแลพี่น้อง ชาวมุสลิมนะครับซึ่งจะไปประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยครับ ชาวโลกมุสลิมด้วยกันเองเนี่ยครับจะเอื้ออำนวยให้เราสามารถที่จะให้พี่น้องของเราเนี่ยสามารถที่จะไปแสวงบุญแล้วก็ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้แต่รัฐบาลก็จะทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องต่อไปเพราะฉะนั้นผมย้ำอีกครั้งครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคล นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบังเอิญท่านไปพาดพิงครับว่าเป็นเรื่องการต่างตอบแทนหรือเปล่าผมก็ยืนยันครับว่า ไม่ใช่เรื่องต่างตอบแทนอะไรเหมือนกับผมก็ไม่ไปพูดว่าท่านไปเคียดแค้นท่านพลตำรวจโทสมคิดนะครับและเป็นเรื่องของการพิจารณาไปตามกฎกตร.ตามเงื่อนไขที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญในเรื่องของการสันนิษฐานว่าบุคคลที่ยังไม่ได้มีการคำพิพากษาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ได้รับการล้างมลทินเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เดินไปตามกฎหมายเราก็มีหน้าที่ชี้แจงครับส่วนการจะแก้ไขปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์นั้นรัฐบาลก็เดินหน้าทำอย่างเต็มที่ครับ
คำถามที่สอง